ดูกับตาเลยค่ะทุกคน ดูกับตาเลย บล็อก อย่านะยูอย่าขุดนะลูกนะ อย่าขุดนะ ผลงานเนี่ยมันยังไม่ได้เคลียร์เลยนะเนี่ย ดูดิกระจัดกระจายกันหมดเลย ไม่ได้เคลียร์เลยนะลูก หลุมหลบภัยเบ้อเริ่มเลยเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ ดูสิคะทุกคน บล็อก บล็อกมานี่สิลูก บล็อก บล็อก วันนี้จะพาทุกคนมาดู ดูสิคะ มานี่แซนดี้ แซนดี้ บล็อก come on พาทุกคนมาดูค่ะ ว่าดูดิ มีแต่ขี้ดินขี้โคลนค่ะวันนี้ เช้านี้ตื่นมาหางานให้มามีทำอีกแล้วค่ะทุกคนดู ขุดหลุมหลบภัยกันใหญ่เลยค่ะทุกคน ขุดหลุมหลบภัยกันใหญ่เลย ดูสิ ไม่รู้จะพากันขุดไปถึงไหนกัน หางานให้มามีทำอีกแล้วค่ะทุกคน ดูสิ แต่ละวันแต่ละเช้านี่หางานให้มามีทำกันใหญ่เลย แซนดี้ แซนดี้ ใครเป็นคนทำเนี่ยลูก ใครเป็นคนขุด บอกมาเสียดีๆ บอกมามีมาเสียดีๆ ใครเป็นเด็กดื้อเนี่ย ใครเป็นเด็กดื้อ ใครหางานให้มามีทำเนี่ย ฮะ ดูสิคะทุกคน หนึ่งหลุม สองหลุม หลุมนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ดูเท้ามามีเอา <laughs> สังเกต สังเกต หลุมใหญ่มากเลย แล้วก็สองหลุมนี้ ขุดไปจนถึงท่อระบายน้ำเลย ท่อน้ำเลยค่ะทุกคน แซนดี้ ดูดิ เดินวุ่นอยู่โน่น มันไม่ยังไม่ได้เก็บ อ่า ขี้เก็บอึน้องเลยนะคะทุกคน ฉี่ละ เพราะว่ายังเช้าอยู่ ตื่นเช้าขึ้นมาก็หางานให้ทำเลยเดี๋ยวมามีถามสิ ใครเป็นคนขุดเนี่ย หึ ใครหางานให้มามีทำแต่เช้าเนี่ยฮะ แซนดี้ ดูดิ วิ่งหนีกันใหญ่เลยค่ะทุกคน หางานให้ทำแต่เช้าเลย ชอบมากเลยขุดเนี่ย ดูดิ น้องลักกี้ ลักกี้ บล็อก มารับโทษเสียดีๆลูก ใครเป็นคนทำเนี่ย หืม แซนดี้ นี่แหละค่ะทุกคน ผลงานวันนี้ ดูกับตาเลยค่ะทุกคน ดูกับตาเลย บล็อก อย่านะยูอย่าขุดนะลูกนะ อย่าขุดนะ ผลงานเนี่ยมันมียังไม่ได้เคลียร์เลยนะเนี่ย ดูดิกระจัดกระจายกันหมดเลย ไม่ได้เคลียร์เลยนะลูก หลุมหลบภัยเบ้อเริ่มเลยเนี่ย เนี่ย ยอมรับมาซีซีดีดีว่าใครเป็นคนทำนี่ลูกแซนดี้ หืม เด็กดื้อนะคะ วันนี้หางานให้มันไม่ทำแต่เช้าเลย เด็กดื้อ ค่ะเอาละค่ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็มาพามาดูความดื้อความซนของเด็กๆ ไม่รู้จะบอกว่าความดื้อความซนหรือความอะไรเนาะ เพราะว่าเขาก็ชอบขุด อ่ายิ่งอ่ะช่วงนี้เป็นหน้าฝนอากาศ อ่าชื้นๆเปียกๆพื้นเปียกๆอย่างเงี้ย เขาก็ชอบขุดค่ะทุกคน ถ้างั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง My Ubon Family ค่ะ เดี๋ยวมามิจะไปจัดการกับเด็กๆก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ